แน่นอน นี่คือภาษาไทยสำหรับวิดีโอ ของคุณเข้มข้นน่าติดตาม และกระตุ้นความอยากรู้ตั้งแต่ประโยคแรก เขาบอกว่าวิญญาณเด็กไม่เคยลืมใครที่ทำให้เธอเจ็บปวด และคืนนี้มีเสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังจากห้องขังที่ไม่มีใครอยู่ คู่รักต่างชาติ เมียไทยถูกประหารชีวิตในคดีสะเทือนขวัญ แต่ความเฮี้ยนเพิ่งเริ่มต้น อะไรที่ทำให้เจ้าหน้าที่ลาออกเป็นแถว และทำไมตุ๊กตาเก่าๆ ตัวเดียวถึงกลายเป็นสิ่งของต้องห้าม เรื่องจริงหรือคำสาปเตรียมตัวให้พร้อม เพราะคุณจะไม่ลืมห้องขังหมายเลข 8 ไปตลอดชีวิต ถ้าคุณต้องการแบบตัดต่อสั้นเป็นเสียงเปิดวิดีโอ หรือแบบปรับเสียงภาคฉันสามารถช่วยจัดรูปแบบให้อีกได้นะ ฝนตกหนักในคืนที่เงียบสงัด เสียงฟ้าผ่าดังสถานฟ้า บ้านไม้หลังเก่าในจังหวัดชายแดนเงียบผิดปกติ แสงไฟสลัวจากหลอดนีออนสั่นไหวราวกับจะดับ กลิ่นอับชื้นของไม้ผูกคอลุ้งทั่วห้อง ในห้องรับแขกมีร่างของหญิงไทยคนหนึ่งนั่งตัวแข็ง เธอชื่อว่าแพร ข้างเธอคือสามีชาวต่างชาติชื่อ ไมเคิล ทั้งสองเงียบงัน มือของแพรสั่นเล็กน้อย ไมเคิลจ้องมองเธอด้วยแววตาเย็นชา บนโต๊ะไม้ตรงหน้ามีซองจดหมายเก่า ฮ่าฮ่า ในนั้นมีภาพถ่ายเลือดเย็น ภาพของหญิงสาวคนหนึ่งถูกมัดมือ ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ แพรรู้จักเธอ เธอคือ นิด เพื่อนสนิทของแพรตั้งแต่สมัยมัธยม เสียงไม้กระดานดังเอียดอาดใต้ฝ่าเท้าไมเคิล เขาลุกขึ้นเดินวนช้า ฮ่าฮ่า แสงฟ้าแลบสว่างว่าผ่านหน้าต่าง เผยให้เห็นรอยเลือดที่พื้นพรมใต้โต๊ะ แพรกลืนน้ำลายอย่างยากเย็น หัวใจเต้นถี่จนแทบระเบิดออกมา เธอไม่เคยคิดว่าเรื่องจะมาถึงจุดนี้ ไมเคิลยื่นมือไปหยิบมีดที่วางอยู่บนชั้นวางของ คมมีดสะท้อนกับแสงสายฟ้าเป็นประกายวาววับ เสียงฝนกระหน่ำแรงขึ้น เสียงฟ้าร้องกลบเสียงลมหายใจของแพร ไมเคิลหันมาจ้องเธออีกครั้ง เธอบอกความลับกับใครหรือเปล่า น้ำเสียงเขาราบเรียบ แต่เต็มไปด้วยความน่ากลัว แพรส่ายหน้าอย่างรวดเร็ว มือเธอกำชายเสื้อแน่น ไม่มีใครรู้เรื่องนี้นอกจากเรา ไมเคิลก้าวเข้ามาใกล้ แพรถอยหลังจนหลังชิดผนัง เธอนึกถึงตอนที่ทั้งคู่ร่วมมือกันกำจัดนิด ตอนที่ทุกอย่างควบคุมไม่ได้ ตอนที่เลือดไหลนองเต็มพื้นดินข้างบ้าน ร่างของนิดถูกฝังไว้ใต้ต้นมะม่วงหลังบ้าน เสียงหมาเห่าหอนอยู่ไกล ฮ่าฮ่า เหมือนรู้ว่าเกิดอะไรบางอย่าง ไมเคิลยังจ้องแพรไม่ละสายตา ถ้ามีใครรู้เราจะจบกันทั้งคู่ เสียงเขาเยือกเย็น แพรพยักหน้าน้ำตาเริ่มไหล แต่แล้วเสียงเคาะประตูดังขึ้น ดังและถี่ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ทั้งคู่หันไปมองประตูพร้อมกัน เงาของใครบางคนสะท้อนจากหน้าต่าง แพรหายใจไม่ทั่วท้อง เสียงเคาะยังคงดังไม่หยุด ตำรวจ ไมเคิลพึมพำเบา ฮ่าฮ่า แพรหน้าซีดเผือด เธอรู้ทันทีว่านี่คือจุดจบของเกม ก่อนที่เธอจะทันพูดอะไร ประตูไม้เก่าก็ถูกถีบกระเด็นออก แสงไฟฉายพุ่งเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงตะโกนของตำรวจดังก้อง ยกมือขึ้น อย่าขยับ แพรยกมือทันที ไมเคิลลังเลเพียงเสี้ยววินาที เขาหันไปคว้ามีดบนโต๊ะ ปัง เสียงปืนดังสนั่น ร่างของไมเคิลทรุดลงกับพื้น เลือดไหลนองเต็มพรมเก่า แพรร้องกรีดตำรวจกรูกันเข้ามาคุมตัวเธอ เธอหมดแรงทรุดลงนั่งกับพื้น มือเปื้อนเลือดของสามีที่ยังอุ่นอยู่ หนึ่งในตำรวจหยิบเอกสารบนโต๊ะขึ้นมา ในนั้นคือภาพถ่ายอีกชุด ภาพของศพนิดที่เพิ่งขุดพบเมื่อเช้า เสียงฝนยังตกต่อเนื่อง แต่ตอนนี้บ้านหลังนั้นไม่เงียบอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยเสียงโกลาหล กลิ่นคาวเลือดปะปนกับกลิ่นดินเปียก แพรถูกใส่กุญแจมือ เธอไม่พูดอะไร เพียงจ้องไปยังร่างของไมเคิลด้วยสายตาว่างเปล่า ขณะที่ตำรวจคุมตัวเธอออกไป เสียงหนึ่งแว่วมาในหัว ถ้าไม่มีนิดเรื่องนี้ก็คงไม่เกิด น้ำเสียงนั้นเป็นของเธอเอง เธอกำลังพูดกับตัวเอง บอกตัวเองว่าเธอไม่ผิด แม้จะรู้อยู่แต่มอกว่าเธอคือคนเริ่มทุกอย่าง ไฟหน้ารถตำรวจสาดส่องไปทั่วบริเวณ ดินหลังบ้านยังคงเปียก และมีรอยขุดใหม่ เจ้าหน้าที่บางคนกำลังเดินไปยังต้นมะม่วง ถือพลั่วและถุงดำในมือ ขณะที่อีกคนยืนรออยู่ข้างหลุม แสงไฟฉายจับภาพโครงกระดูกบางส่วน ที่เพิ่งโผล่พ้นดินขึ้นมา สีหน้าของเจ้าหน้าที่ซีดเผือด หนึ่งในนั้นหันไปกระซิบกับหัวหน้าชุด ไม่ใช่แค่ร่างเดียวครับ มีมากกว่านั้น หัวหน้าชุดขมวดคิ้วทันที เขาเดินเข้ามาดูใกล้ ฮ่าฮ่า สายตาเขาจับจ้องไปยังอีกมุมของหลุม โครงกระดูกเล็กๆปรากฏขึ้นทีละชิ้น เป็นของเด็กหญิงคนหนึ่ง มีผมบางส่วนยังพันอยู่กับเศษผ้าขาดขาด เจ้าหน้าที่เงียบไปทั้งกลุ่ม หัวหน้าหันกลับไปมองตัวบ้าน แววตาแข็งกร้าวขึ้นทันที แพรถูกจับแยกไปสอบสวนที่โรงพัก เธอนั่งอยู่ในห้องเย็นเฉียบ มีแสงไฟสว่างจ้าเหนือศีรษะ เสียงนาฬิกาเดินดังทีละติ๊ก ตำรวจหญิงนั่งตรงข้ามเธอ วางแฟ้มหลักฐานลงบนโต๊ะเสียงดัง คุณไม่ได้ฆ่าแค่นิดใช่ไหม แพรเงียบ มือเธอประสานกันแน่น ริมฝีปากเม้มจนซีด ตำรวจหญิงเปิดแฟ้ม ภาพถ่ายของโครงกระดูกเล็กๆวางเรียงอยู่ ภาพตุ๊กตาเก่าๆที่ขุดพบใกล้ร่างเด็ก แพรเริ่มหายใจแรง เธอชื่อฟ้า ลูกของนิด เสียงตำรวจหญิงกล่าวชัดเจน แพรหลับตาแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม นิดจะหนีไปต่างประเทศกับลูก แพรพูดเบา ฮ่าฮ่า เธอจะพาฟ้าไปเริ่มชีวิตใหม่ ไมเคิลไม่ยอมเขากลัวโดนทิ้งไว้ที่นี่คนเดียว เขาบอกว่า ถ้านิดหนีไปเขาจะไม่มีอะไรเหลือ ตำรวจหญิงจ้องหน้าเธอเขม็ง แล้วคุณละคุณยืนดูเฉยๆหรือเปล่า แพรสั่นหัวช้า ฮ่าฮ่า ตอนแรกฉันห้ามเขา แต่พอเห็นเลือด ฉันก็ขยับตัวไม่ได้ แล้วไมเคิลก็ลากฟ้าไป เสียงของแพรเริ่มสั่นเครือ เธอร้องให้เรียกหานิด ฉันจำได้ เสียงสุดท้ายนั้น ยังตามหลอกฉันทุกคืน ห้องสอบสวนเงียบลงอีกครั้ง ตำรวจหญิงปิดแฟ้มช้า ฮ่าฮ่า เธอลุกขึ้นยืนมองแพรอย่างผิดหวัง เตรียมตัวไว้ คุณกับไมเคิลจะไม่ได้เห็นแสงตะวันอีก ประตูเปิดออก เสียงลูกกรงเหล็กกระทบกันดังกังวาน เจ้าหน้าที่สองนายเดินเข้ามาพาตัวแพรออกไป เธอก้าวเดินช้า ฮ่าฮ่า สายตาเหม่อลอยไร้จุดหมาย เสียงประตูเหล็กปิดสนิท ดังก้องอยู่ในหัวเธอไม่หยุด ข้างนอกห้องขังข้างเคียงเงียบกริบ มีเพียงเสียงฝนที่ยังคงตกไม่หยุด ราวกับฟ้ากำลังร้องให้ใครบางคนที่ไม่มีใครเห็นค่าอีกต่อไป ภายในห้องขังมืดสลัว แสงไฟส้มจากโคมดวงเดียวกลางเพดานกระพริบเป็นจังหวะ แพรนั่งกอดเข่าบนเตียงเหล็กเย็นเฉียบ เหงื่อผสมกับน้ำตาเกาะเต็มใบหน้า เธอเงี่ยหูฟังความเงียบ แต่แล้ว เสียงบางอย่างดังขึ้นเบาๆจากมุมห้อง เสียงลากบางสิ่งบนพื้นปูนหยาบ แพรสะดุ้งหันขวับไปมอง มุมที่ควรจะว่างเปล่ากลับมีเงาตะคุ่ม ฮ่าฮ่า เงานั้นขยับช้าๆเหมือนคนกำลังคลาน เธอขยับตัวถอยหลังจนชิดผนัง ใครนะเสียงของเธอสั่น เงานั้นหยุดนิ่ง แล้วเสียงเด็กหัวเราะแผ่วเบาก็ดังขึ้น เสียงหัวเราะที่คุ้นเคย เสียงนั้นเคยดังอยู่ในบ้านหลังเก่า ยามนิดอุ้มฟ้าเล่นตรงชานบ้าน แพรยกมือปิดหู เธอพยายามไล่เสียงนั้นออกไปจากหัว แต่เสียงหัวเราะดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า มันใกล้เข้ามา ใกล้มากจนเหมือนอยู่ข้างหู เธออ้าปากกรีดร้อง แต่เสียงของเธอกลับไม่เล็ดลอดออกมาเลย ราวกับคอของเธอถูกบีบไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็น แสงไฟเหนือหัวกระพริบถี่ แล้วก็ดับสนิท ในความมืดมิดนั้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู แม่ หนูหนาว เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า เต็มไปด้วยความผิดหวัง แพรตัวสั่นเทาร่างกายเย็นเฉียบ เธอพยายามลืมตาในความมืด แต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นใบหน้าของเด็กหญิงคนหนึ่ง ซีดขาวดวงตาดำสนิท เลือดไหลจากมุมปาก และดินเปื้อนอยู่เต็มผม เด็กคนนั้นยื่นมือมาจับเธอเบา
ฮ่าฮ่า
มือเย็นเหมือนน้ำแข็ง แล้วกระซิบอีกครั้ง
แม่ หนูเจ็บ
แพรร้องให้สะอึกสะอื้น เธอเริ่มพูดกับอากาศรอบตัว
ขอโทษ
ขอโทษนะลูก แม่ไม่ได้ตั้งใจ เสียงเด็กยังคงกระซิบไม่หยุด ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับคำสาปที่ไม่มีวันสิ้นสุด ภายในห้องขังนั้น ไม่มีใครรู้ว่าแพรเห็นอะไร แต่ทุกคืนเจ้าหน้าที่เวรยามจะได้ยินเสียงเธอพูดคนเดียว บางคืนเธอกรีดร้องจนลั่นเรือนจำ บางคืนก็แค่หัวเราะเบาๆเหมือนเด็ก ไม่มีใครกล้าเข้าไปตอนกลางดึก ไม่มีใครอยากได้ยินเสียงกระซิบจากเงามืดในห้องขังหมายเลข8ที่ซึ่งฆาตกรหญิงกำลังชดใช้บาปที่ไม่มีใครสามารถให้อภัยได้อีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่เวรผลัดเปลี่ยนเดินมาตรวจตามปกติ เมื่อมาถึงหน้าห้องขังหมายเลข8เขาหยุดชะงัก ภายในห้องเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีเสียงพูดคนเดียวเหมือนคืนก่อน เขาเคาะประตูเหล็ก2 ครั้ง ไม่มีเสียงตอบ เจ้าหน้าที่สองนายตัดสินใจไขประตูเข้าไป สิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้หนึ่งในนั้นถึงกับก้าวถอยหลัง แพรนอนนิ่งอยู่บนพื้น ดวงตาเบิกโพลงมองเพดาน ริมฝีปากคลี่ยิ้มบาง
ฮ่าฮ่า
ราวกับฝันดี แต่ที่ปลายนิ้วของเธอ มีรอยขีดเขียนเป็นลายเส้นซ้อนทับบนพื้นซีเมนต์
เป็นชื่อ ฟ้า
เขียนวนซ้ำๆเต็มพื้นห้อง รอบร่างของเธอเต็มไปด้วยตัวหนังสือเดียวกัน หมึกสีแดงไม่ใช่ปากกา แต่เป็นเลือดจากปลายนิ้ว ไม่มีบาดแผลรุนแรง แต่ไม่มีชีพจร แพรจากไปแล้วในท่าทางนิ่งสงบ โดยไม่มีใครรู้ว่าเธอเห็นอะไรในคืนสุดท้าย เจ้าหน้าที่ปิดห้องขังนั้นไว้ ไม่มีนักโทษคนใดถูกส่งเข้าไปอีก ไม่นานหลังจากนั้น ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วประเทศ คดีคู่รักประหารที่กลายเป็นตำนานสยอง ทุกช่องข่าวหยิบมานำเสนอ คนพูดถึงเรื่องราวของไมเคิลและแพร พูดถึงรอยยิ้มสุดท้ายที่เธอฝากไว้ในห้องขัง และชื่อของเด็กหญิงที่ยังคงตามหลอกหลอน ผู้คนเริ่มนำดอกไม้มาไว้หน้าประตูเรือนจำ ไม่ใช่เพื่อไว้อาลัยให้แพร แต่เพื่อเด็กหญิงตัวน้อยที่ไม่มีใครปกป้อง บางคนบอกว่าเวลากลางคืน ถ้าเดินผ่านเรือนจำฝั่งทิศตะวันตก จะได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กดังแว่วมาจากห้องขังหมายเลข8
เบา แผ่ว
และเศร้า ราวกับเธอยังรอคำขอโทษที่ไม่มีวันมาถึง หลังจากเหตุการณ์นั้น เรือนจำฝั่งตะวันตกเริ่มเงียบผิดปกติ ผู้คุมหลายคนขอย้ายพื้นที่ทำงาน บางคนลาออกโดยไม่แจ้งเหตุผล ห้องขังหมายเลข8ถูกปิดตาย แม่กุญแจสองชั้นคล้องแน่นกับประตูเหล็ก แต่ถึงอย่างนั้น เสียงก็ยังเล็ดลอดออกมาในยามค่ำคืน เสียงลากเท้าบนพื้น เสียงหัวเราะของเด็ก และเสียงกระซิบซ้ำ
ฮ่าฮ่า แม่
หนูยังอยู่ตรงนี้ คืนหนึ่ง เวรยามกลางดึกเป็นของนายอาทิตย์ ผู้คุมหนุ่มเพิ่งบรรจุใหม่ เขายังไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ คิดว่าทุกอย่างเป็นแค่ข่าวลือ คืนแรกที่เข้าเวร เขานั่งอ่านหนังสือที่โต๊ะหน้าอาคารขัง เวลาผ่านไปจนใกล้ตี 3สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน ไฟหน้าห้องขังหมายเลข8กระพริบช้า
ฮ่าฮ่า
นายอาทิตย์เหลือบมอง แล้วหันกลับมาอ่านหนังสือต่อ แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากวิทยาสื่อสาร เสียงเด็กผู้หญิงกระซิบ ช่วยหนูด้วย เขาเงยหน้าขึ้นทันที วิทยานั้นวางอยู่ตรงหน้าเขาเอง ไม่มีใครส่งสัญญาณมา ไม่มีรหัสเรียก แต่น้ำเสียงนั้นชัดเจน เป็นเสียงของเด็กหญิงเล็ก
ฮ่าฮ่า
เขาคว้าวิทยาขึ้นมาพูดกลับไปด้วยเสียงสั่น
ใครพูด
ได้ยินไหม
เงียบ
ไม่มีเสียงตอบ แต่ขณะนั้นเอง เขาได้ยินเสียงกุกกักมาจากภายในอาคาร เหมือนใครบางคนกำลังเดินลากเท้าบนพื้นซีเมนต์
ช้า ฮ่าฮ่าหนัก ฮ่าฮ่า
เขาคว้าไฟฉายแล้วเดินเข้าไปในโถงเรือนจำ ทุกห้องขังว่างเปล่า ไม่มีนักโทษเหลืออยู่ในโซนนี้ จนกระทั่งเขามาถึงหน้าห้องขังหมายเลข8แม้จะถูกล็อกไว้สองชั้น แต่ประตูเหล็กนั้นกลับเปิดแง้มเล็กน้อย นายอาทิตย์หน้าซีดเผือด เขาไม่ควรเข้าไป แต่บางอย่างในใจบอกให้เขาทำ เขาดันประตูช้า
ฮ่าฮ่า
บานประตูส่งเสียงเอียดยาวไปทั่วโถง ภายในห้องเงียบสนิท พื้นยังคงมีรอยชื่อฟ้าวนซ้ำเต็มพื้น ไฟฉายส่องไปเห็นมุมหนึ่งของห้อง มีตุ๊กตาเก่าๆนั่งอยู่ ตุ๊กตาที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ผ้าสีชมพูซีดเปื้อนดินและมีคราบน้ำตา ทันใดนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหูเขา
หนูหนาว
นายอาทิตย์หันขวับไปแต่ไม่มีใครอยู่ จังหวะหัวใจของเขาเต้นรัว ขาเริ่มอ่อนแรง แต่ก่อนที่เขาจะหันกลับออกจากห้อง ตุ๊กตาตัวนั้นล้มลงเองอย่างช้า
ฮ่าฮ่า
ราวกับมีใครมาผลักมันเบา
ฮ่าฮ่า
พร้อมกับเสียงหัวเราะเล็กๆดังขึ้นอีกครั้ง
แม่
หนูเห็นแม่แล้ว จากนั้น ทุกอย่างก็มืดสนิทในชั่วพริบตาเดียว นายอาทิตย์รู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความมืด ร่างของเขาเหมือนล้มแต่กลับไม่มีพื้นให้ตกถึง มีเพียงความเย็นเยือกที่ล้อมรอบ และเสียงกระซิบใกล้หู ซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยู่กับหนูนะ อย่าทิ้งหนูไป หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก พยายามร้องตะโกนเรียกใครสักคน แต่เสียงของเขาไม่ออกจากลำคอ ร่างกายเหมือนถูกพันธนาการด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น ในความมืดนั้น ภาพปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ภาพของเด็กหญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ในสวนหลังบ้าน ผมยาวเปียกน้ำติดเศษดินเต็มตัว ดวงตาจ้องมองตรงมาที่เขา ไม่โกรธไม่เกลียด มีเพียงความว่างเปล่า ข้างเธอ มีเงาร่างของหญิงสาวยืนอยู่ หญิงสาวคนนั้นสวมชุดเรือนจำ และกำลังจับมือเด็กหญิงไว้แน่น ทั้งสองคนยิ้มให้เขา แต่รอยยิ้มนั้นไม่ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจเลยแม้แต่น้อย มันคือรอยยิ้มที่ปนเปื้อนด้วยบาดแผล เจ็บปวด
และ
ลึกจนเกินเข้าใจ ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไร มือเล็กๆเย็นเฉียบก็เอื้อมมาสัมผัสที่อกเขา แล้วเสียงสุดท้ายก็ดังขึ้นอีกครั้ง ขอบคุณนะ ที่ฟังหนู แล้วแสงสว่างก็พุ่งวาบเข้าตาเขา นายอาทิตย์ลืมตาขึ้น พบว่าตัวเองนอนอยู่หน้าห้องขังหมายเลข8 ไฟฉายตกอยู่ข้างตัว ประตูเหล็ก ปิดสนิทดังเดิม ไม่มีรอยเปิดไม่มีเสียงอะไรเลย ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม แต่ในมือของเขา มีตุ๊กตาเก่าๆตัวนั้นวางอยู่แน่นิ่ง ผ้าชุดของมันยังเปื้อนดิน และมีคราบน้ำตา เขากำมันไว้แน่น ดวงตาเริ่มสั่นไหว หัวใจของเขาเต้นช้าลง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะเขารู้แล้ว ว่าเด็กคนนั้น ไม่เคยต้องการหลอกหลอนใครเลย เธอแค่ต้องการให้ใครสักคน ฟังเธอจริงๆสักครั้งเดียว หลังจากคืนนั้น นายอาทิตย์ยื่นเรื่องขอย้ายเวรทันที ไม่มีคำอธิบายไม่มีคำบอกเล่า เขาเงียบลงอย่างเห็นได้ชัด เพื่อนร่วมงานเริ่มสังเกต ว่าเขามักมองไปยังห้องขังหมายเลข8ในทุกเช้า แววตาไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความเศร้าแปลกประหลาด ในลิ้นชักโต๊ะทำงานของเขา ตุ๊กตาตัวนั้นถูกวางไว้อย่างเรียบร้อย สะอาดไม่มีคราบดินหรือเลือดอีกแล้ว เหมือนมันไม่เคยผ่านเหตุการณ์ใดๆมาเลย แต่เขายังจำสัมผัสนั้นได้ดี เย็นเฉียบเหมือนมือของใครบางคนที่ไม่อยากถูกลืม ข่าวลือเรื่องห้องขังหมายเลข8ยังคงแพร่กระจาย บางคนบอกว่าเคยเห็นเงาของเด็กหญิงนั่งมองออกมาทางหน้าต่างเล็ก
ฮ่าฮ่า
บางคนอ้างว่าได้ยินเสียงกระซิบตอนเดินผ่าน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบอีก เรือนจำโซนนั้นถูกปิดตายอย่างถาวรในไม่กี่เดือนต่อมา ไม่มีคำอธิบายอย่างเป็นทางการ ไม่มีเหตุผลถูกบันทึกไว้ในรายงาน แต่เจ้าหน้าที่ทุกคนรู้
รู้ว่า
บางสิ่งยังคงอยู่ในห้องนั้น เงียบงัน แต่มองเห็นทุกอย่าง ปีต่อมา นายอาทิตย์ลาออกจากราชการ ไปใช้ชีวิตเงียบๆ ต่างจังหวัด เขาเปิดร้านขายของเล็กๆริมทาง และมักจะวางตุ๊กตาหนึ่งตัวไว้หน้าร้าน ตุ๊กตาเก่าๆที่ไม่มีใครกล้าถามถึงที่มา บางวันเขาจะนั่งมองมันเงียบ
ฮ่าฮ่า
ยิ้มเบาๆแล้วกระซิบกับมันว่า หนูไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะ และในช่วงเวลานั้นเอง ลมเย็นจะพัดผ่านหน้าร้านอย่างแผ่วเบา เหมือนเสียงขอบคุณจากใครบางคน ที่ไม่เคยได้พูดมันออกมาจากปากเลยแม้แต่ครั้งเดียว ค่ำวันหนึ่ง ขณะร้านของนายอาทิตย์กำลังจะปิด เด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งเดินเข้ามาเงียบ
ฮ่าฮ่า
เธอสวมชุดสีซีดใบหน้าเปื้อนดินเล็กน้อย แต่ดวงตากลมโตของเธอจับจ้องไปที่ตุ๊กตาหน้าร้าน เธอไม่พูดอะไร แค่ยืนมองนิ่ง
ฮ่าฮ่า
นายอาทิตย์ก้มลงถามเสียงเบา น้องมากับใครลูก ไม่มีคำตอบ เพียงแค่ยิ้มเล็กๆบนใบหน้าเด็กหญิงคนนั้น เธอเดินเข้ามาใกล้ยกมือขึ้นแตะตุ๊กตาเบา
ฮ่าฮ่า
แล้วพูดด้วยเสียงใส หนูเคยมีตุ๊กตาแบบนี้ แม่ซื้อให้ตอนวันเกิด คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจเขาทันที เขากลืนน้ำลายยืนนิ่ง ก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบตุ๊กตายื่นให้เด็กหญิง ถ้าอยากได้
พี่ให้
เด็กหญิงส่ายหน้าเบา
ฮ่าฮ่า
แล้วยิ้มอีกครั้ง ไม่ต้องแล้วค่ะ หนูแค่อยากเห็นมันอีกที เธอหันหลังเดินออกจากร้านช้า
ฮ่าฮ่า
แต่ก่อนที่เธอจะพ้นธรณีประตู เธอหันกลับมาอีกครั้ง แล้วพูดด้วยเสียงที่ทำให้นายอาทิตย์ต้องยืนนิ่ง ขอบคุณที่ยังจำหนูได้ จากนั้นเธอก็หายไปในความมืดของค่ำคืนนั้น ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีแม้แต่เงา เขารีบวิ่งออกไปนอกร้าน มองซ้ายขวาไม่พบใคร ถนนว่างเปล่ามีเพียงลมเย็นที่พัดผ่านหน้าเขาช้า
ฮ่าฮ่า
ในมือของเขา ตุ๊กตานั้นยังอยู่ แต่มีกระดาษเล็กๆแผ่นหนึ่งแนบติดอยู่ที่แขนตุ๊กตา เขาค่อยๆแกะมันออกมาอ่าน ตัวหนังสือเขียนด้วยลายมือเด็ก เรียบง่าย แต่ชัดเจน หนูไปแล้วนะคะ หนูไม่หนาวอีกต่อไปแล้ว เช้าวันต่อมา ท้องฟ้าสดใส แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านกระจกหน้าร้าน นายอาทิตย์เปิดร้านตามปกติ แต่มือของเขากลับหยิบตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นมาอีกครั้ง เขาปัดฝุ่นเบา
ฮ่าฮ่า
แล้วเดินออกไปหน้าร้าน ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมถนน เขาวางตุ๊กตาไว้อย่างแผ่วเบา พร้อมกระดาษแผ่นเล็กที่เขาเขียนใหม่ด้วยลายมือของตัวเอง ขอให้ที่ที่เธออยู่ อบอุ่นและไม่มีน้ำตา เขายืนนิ่งมองตุ๊กตานั้นสักพัก ก่อนจะยิ้มออกมา
ครั้งนี้
เป็นรอยยิ้มที่ไม่ปนด้วยความกลัวหรือโศกเศร้า แต่เต็มไปด้วยความสงบ ราวกับภารกิจบางอย่างได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ลมเย็นพัดผ่านมาอีกครั้ง ใบไม้ปลิวร่วงลงอย่างช้า
ฮ่าฮ่า
และในชั่วขณะหนึ่ง เขารู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆมากุมมือเขาไว้ อบอุ่น เบา และขอบคุณ เขาหลับตาลงช้า
ฮ่าฮ่า
ปล่อยให้ความเงียบพาไป พร้อมกับเรื่องราวที่จบลงในใจของเขาเอง เรื่องราวของเด็กหญิงผู้หนึ่ง ที่ในที่สุดก็ได้จากไปอย่างสงบแล้วจริงๆ